สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในคืนวันที่สาม สามสอง พันสิบห้าพี่น้อง วันที่สามเดือนสิบสองพันสิบห้า อ้าตัวลมแห้งพี่น้อง อากาศหนาวมาฮอด ฝั่งลาวเฮาเลย สามสี่มื้อนั่นแหละ แต่มื้อนี้แห้งกะหนาวเนาะ ลม เทินๆเลย หมดฝนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปลาดำแล้ว ผูกง่วงไว้ตามทุ่งเลย หมดฝนแล้วอากาศหนาว ลมแห้ง แต่ว่าเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปยาม เบ็ดกบเนาะใส่เบ็ดกบไว้อยู่ห้วย กับพ่อไก่น้อย โอ้เห็นแต่ไผเพิ่นลงก่อน ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมานบ่ ของพ่อไก่น้อยนี่ แถวหนองนี่เพิ่นก็ใส่เนาะ ของเราน่ะใส่แต่อยู่ห้วย อากาศหนาวขนาดเลยลม ลมเย็นเลย ลมเย็นลมหนาวเลย หนาวมาฮอดบ้านเราแล้ว อยู่ทางใดแน่เนาะหนาวเนาะ ทางบ้านนาโมงเมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขต ประเทศลาวนี่หนาวแล้ว ลมเมิดมื้อลมแรง เหรอ ในหนองนี่ได้ ปาโต ได้จากโตแล้ว ได้ช่องโตหักเบ็ดไปตัวหนึ่ง กบใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย หักเบ็ดไปแล้วตัวหนึ่ง ได้สองใหญ่อยู่บ่ตัวใดกะ เออ ใหญ่ใหญ่พี่น้องโอ้ มันมันเลย ห้องก็ใส่แล้วบ่พอ สามสิบนาทีหักเบ็ดไปเลย มันคือไวแท้ ได้จากตัวแล้วแทงนะ
แท่งตัวหนึ่งถือเบ็ดตัวหนึ่ง
เออ ขนาดเนาะ หักไปไวว่า
โอ้
อ๋อ
ตัวหนึ่งเนาะ
คือบ่แทงโลดอิหยังมันก็ได้
เอาชั่วบ่
อือ เอาซัวโลดนะ อันนี้สิเอาแต่ขามันแล้วมันไปก่อน
อยู่แล้ว
บ่กินเบ็ดพี่น้องเอ้ยกบบ่กินเบ็ด มีแต่แทงเอาถ้า
มันว่าบ่มีกบเขายังพอว่าเนาะ
อืมกบนะมีแต่มันบ่กิน พอไก่น้อยแทงเอาได้สามสี่โต ยามเบ็ดจนสิหมดแล้วยังบ่พากันได้จักโตอยู่ โอ้
โอ้แล้วไหมโอ้ขึ้นแล้วตัวใหญ่ตัว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ตัวเก่าน่ะบ่จัก
บ่ตัวใหญ่
อ๋อโต ใหญ่อีหลีเนาะ
รัดเด้อกับขนมเด้อ
โอเคโอเค เขียนหมูก็ใหญ่ใหญ่อื้อ
ตัวนั้นมันหอดน้ำแล้ว
ตัวผู้สิแทงนะ
มันอยู่เนาะ
เออขึ้นในหันแล้ว คันให้ลงนี่บ่ลงดอกยันแต่มันหย่นแถวป่าหั่นแหละ ลัดกบก่อนพี่น้อง ตามไว้ตามไว้ ขาขึ้นมาแม่นกู้พี่น้องเอ้ย
เมื่อจงก็จงอยู่ท้ายกูหลัง
เออจงไว้ในภายนะคือนี่ ในห้วยนี่โอ้บ่อยากเวิร์กเลย
คือจักรยา
เบ็ดลอยกว่าล้างยังบ่ได้จักโต ยอมแล้วคันนี้
โอ้
โอ้ย
ทางที่คุณก่อน
เห็นบ่
วางแล้วก็
เห็นอยู่
ยังบ่เห็นกันระหว่างนี้ก็
โตแรกมาแล้วพี่น้องของพ่อไก่น้อย ใส่กบนะ โอ้พูดว่า จนสิหมดเบ็ดยังก็เห็นตัวแรก
มันจะเกิดอยู่แล้ว สำหรับผมมีกบหัวก็เกิดเป็นจริงเป็นจริง
แม่น
ลุกไปนี่ก็เวทอีกจ้ะ
ตัวใหญ่ดีอยู่ ตัวใหญ่กบหากแต่บ่อยากกินเนาะ ผู้
มันมามันมาเออ
ได้จับกบแล้ว
เบ็ดโจนสิเบิด
<laughs> ใส่ของเฮาอยู่ใช่ซะ เห็นผู้หนึ่งถือก็จะคืออยู่ได้เฮ้ย ช่วยม้อย ต่ำๆเลยพี่น้อง นี่ โอ้ตัวใหญ่เลย บ่าวไข่สองโตเลยของเฮายังบ่ถืออยู่เพิ่นเซียนขนาดเด้อ ไว้ไว้ไว้บ่เข้าไปดอกซะหน่อยมันไป มันแห่งกะอึด ถอยถอยก่อนถอยก่อน
จับเนี่ย
อืม มินมินหนึ่งได้นี่มาเถิด ใหญ่เด้กบนี่ แต่มันยากบ่อยากกิน
อืม
คือ
ตัวใหญ่
หมาอันนี้พี่น้องของเขยหล่านี่ ใส่เอากบผัดได้หอดปลา ปลาตัว
เอามือ
หมานขนาดใส่กบได้ปลา เอาเมื่อก่อนเบาไข่พี่น้อง เพิ่นยังมีเบ็ดอยู่ แถวหนองนี่เนาะของเฮาบ่มี เฮาก็เมื่อ เดี๋ยวพอแล้วจังสิให้เบิ่งผลงานของเฮา พอได้กินอยู่พี่น้อง ตอนนี้สี่ทุ่ม สิบนาที นี่ผลงานเฮา โอ้พี่น้องได้ทั้งกบ ทั้งปูทั้งปลา ปลาก็ได้ ปลาก็กินเบ็ดกบก็ได้ แล้วก็กระปูค่ายเนาะ ส่วนหลายสิเป็นปูค่าย มันๆพี่น้องเอ้ย นี่ มานอยู่มานอยู่พอได้กินเอาทุกอย่างเลย ที่กินได้เนาะ ปะ เมื่อเฮาก็ได้ เมื่อก่อนเพิ่น เพิ่นยังยามบ่เป็นหยังดอกบัดนี้ยามแถวหน้าเจ้าของ แถวผายนี่แหละ เบ็ดเฮาบ่ฮอดเนาะ โอ้ ดึกมา บ่มีลม แต่ว่าหนาวหนาวน้ำหมอกน้ำหมอกแห้ง เปียกหมดเลยแถวหญ้านี่ น้ำหมอกอะไรรอ บ่มีลมพัดน้ำหมอกลง ลัดธงอย่างเดียวลัดให้หน้าอย่างเดียว เงียบสงัดแล้วได้อยู่บ้านเฮา ค่ำมาแล้วก็เงียบโลด ไผก็นอนไว รถรางก็ บ่ค่อยมี คันบ่นอนก็แบบนี้แหละไปหาอยู่หากินเนาะ กลางคืนมาก็ใส่เบ็ดกบ ไต่กระปูไต่หอย ใส่เบ็ดปลา พอได้อยู่ได้กิน คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี